สงครามสองแนวรบ เมื่อเสียงปืนดังพร้อมเสียงโวยวาย ณ เส้นขอบฟ้าแห่งอำนาจเหนือน่านฟ้าไทย เสียงเครื่องยนต์ไอพ่นของกริพเพนกำลังจะคำรามกึกก้องอีกครั้ง แต่ในขณะเดียวกันนั้น ณ แนวรั้วลวดหนามที่เปียกชื้นไปด้วยหยาดเหงื่อและศักดิ์ศรี เสียงเพลงชาติไทยที่เปล่งออกมาจากหัวใจของประชาชนธรรมดา มันกำลังดังกระหึ่มไม่แพ้กัน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของการซื้อขายอาวุธ แต่มันคือมหากาพย์แห่งการต่อสู้เพื่ออธิปไตยที่เกิดขึ้นพร้อมกันสองแนวรบครับ คือแนวรบทางการทูตที่เชือดเฉือนกันด้วยวาทศิลป์ และแนวรบภาคพื้นที่วัดกันด้วยจิตวิญญาณที่ไม่ยอมจำนน แนวรุกกลับที่โลกต้องจารึก ซึ่งเรื่องนี้นะครับ มันก็ได้เปิดฉากมาด้วยเสียงตัดพ้อต่อว่ามาจากสื่อของกัมพูชาที่พยายามปั้นน้ำเป็นตัวกวนน้ำให้ขุ่น โดยขุดเอาคำพูดเก่าๆของสมเด็จฮุนเซนมาเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะหวังสร้างแรงกดดันระดับนานาชาติด้วยตรรกะง่ายๆว่า จะขายเครื่องบินให้ไทยก็ได้ แต่ต้องทำสัญญาผูกคอหอยเอาไว้ ห้ามใช้โจมตีเพื่อนบ้านนะ ซึ่งนี่มันคือการเดินเกมบนกระดานทางการเมืองระหว่างประเทศที่แยบยลแต่มันตื้นเขินเกินไปครับ ซึ่งพวกเขาพยายามวาดภาพให้ไทยกลายเป็นอันธพาลที่มารังแกเพื่อนบ้านผู้น่าสงสาร และพยายามลากเอาสวีเดน ซึ่งเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องสิทธิมนุษยชนให้ลงมาเล่นในเกมหล่มโคลนนี้ด้วย โดยชี้หน้าว่า ดูสิ สวีเดนกำลังจะขายอาวุธให้ประเทศที่มันใช้ละเมิดสิทธิมนุษยชนเพื่อนบ้าน ซึ่งมันเป็นการพยายามใช้มาตรฐานทางศีลธรรมมาเป็นโซ่ตรวนผูกมัดเขี้ยวเล็บของไทยครับ แต่พวกเขาคงลืมไปว่า ทุกปฏิบัติการที่เกิดขึ้น มันคือการตอบโต้ภายใต้แผนยุทธบดินทร์ที่กองทัพไทยจำเป็นต้องใช้ เพื่อปกป้องอธิปไตยและชีวิตของพี่น้องคนไทยจากการรุกรานของเขมรครับ และการทิ้งไข่ยักษ์เบอร์ศูนย์ของ เอฟ สิบหก และกริพเพนนั้น มันไม่ใช่เป็นการรังแก แต่มันเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยง ทำลายคลังอาวุธ ทุบศูนย์บัญชาการ และหยุดยั้งรถถัง ที ห้าสิบห้า กับจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่กำลังหันปากกระบอกมาทางเรา มันคือการปฏิบัติการทางทหารเพื่อสนับสนุนหน่วยภาคพื้นดิน ที่จะให้สามารถรักษาผืนแผ่นดินเอาไว้ทุกตารางนิ้วครับ คำตอบจากแดนไวกิ้งตบหน้าด้วยหลักการสากล ในขณะที่เสียงโวยวายจากพนมเปญยังไม่ทันจางหายนะครับ คำตอบที่เยือกเย็นแต่คมกริบดุจน้ำแข็งขั้วโลกนั้น มันก็ได้ถูกส่งตรงมาจากสวีเดน ซึ่งก็ไม่ใช่จากใครอื่นนะครับ แต่คือดร.พอล ยอนสันซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสวีเดนผู้ที่ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามด้วยตัวเองอีกด้วยล่ะครับ และเมื่อถูกนักข่าวจี้ถามถึงประเด็นอ่อนไหวนี้ แทนที่ท่านจะอ้ำอึ้งหรือจะเป็นการตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้ แต่ดร.พอล ยอนสันเขากลับตอบอย่างชัดถ้อยชัดคำและตรงไปตรงมา ซึ่งเป็นดั่งการตบหน้าฉากใหญ่กลางสี่แยกทางการทูตว่า ประเทศไทยมีสิทธิ์ใช้กริเพนตามกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อเป็นการปกป้องตนเอง แน่นอนว่านั่นเป็นทางเลือกของไทย ตราบเท่าที่ไทยใช้มันตามกฎบัตรสหประชาชาติและตามกฎหมายระหว่างประเทศ ซึ่งประโยคนี้นะครับมันไม่ใช่แค่คำตอบเท่านั้นแต่มันคือการรับรองสถานะของประเทศไทยบนเวทีโลก มันคือการประกาศก้องว่าไทยไม่ได้ทำผิดอะไร สวีเดนในฐานะผู้ขายและในฐานะประเทศที่ยึดมั่นในกฎหมายระหว่างประเทศกำลังบอกกับโลกทั้งใบว่าการกระทำของไทยคือสิทธิอันชอบธรรมในการป้องกันตนเอง Right to Self Defense ซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานที่สุดที่ทุกอารยประเทศยอมรับครับ แต่เท่านั้นยังไม่พอ ดร.ยอนสันก็ยังขยี้ซ้ำให้แผ่ลึกเข้าไปอีกด้วยการย้ำถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างสองชาติที่ไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจเท่านั้นแต่ยังรากลึกไปถึงระดับประชาชนทั้งคนไทยกว่า แปดหมื่น ชีวิตในสวีเดน และนักท่องเที่ยวชาวสวีเดนมากกว่า สองแสน คนที่มาเยือนไทยทุกปี มันคือการส่งสารว่าเราไม่ใช่แค่คู่ค้าแต่เราคือมิตรประเทศที่เข้าใจกันนั่นเองล่ะครับ และที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือมิเคล จอห์นแฮนสันซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ ซาบ บริษัทผู้ผลิตกริพเพนโดยตรงที่ไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นแค่ความขัดแย้งแต่เขามองทะลุไปถึงแก่นของยุทธศาสตร์ความมั่นคงสมัยใหม่ครับ ซึ่งเขากล่าวว่าความขัดแย้งไม่ใช่สิ่งที่ดีแต่การป้องปรามและป้องกันเป็นเรื่องที่สำคัญ และก็ได้ตบท้ายโดยคำที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศต้องยืดอกครับ นั่นก็คือว่า Fantastic ที่ทัพฟ้าไทยเลือกซื้อกริพเพน ซึ่งมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากนั่นเองที่กองทัพอากาศของไทยเลือกซื้อกริพเพนครับ ซึ่งมันคือเสียงสะท้อนจากผู้สร้างว่าคุณได้เลือกยุทโธปกรณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วสำหรับการป้องกันประเทศ มันเป็นการการันตีคุณภาพที่พิสูจน์แล้วจากสมรภูมิรบจริงครับ ซึ่งก็ประเทศไทยนี่แหละครับเป็นประเทศแรกที่นำกริพเพนเข้าสู่สมรภูมิรบอย่างดุเดือด โดยที่มีกัมพูชาเป็นผู้รีวิวครับ จากฟ้าจรดดินเมื่อศักดิ์ศรีถูกท้าทายซึ่งหน้า ในขณะที่เกมทางการทูตบนหอคอยงาช้างกำลังดำเนินไปอย่างดุเดือด สมรภูมิที่แท้จริงกลับประทุขึ้นณบริเวณแนวชายแดนบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว ชาวบ้านกัมพูชานับร้อยคนได้บุกเข้ามารื้อถอนแนวรั้วลวดหนามของไทย ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่การทำลายทรัพย์สิน แต่มันคือการหยามกันซึ่งหน้า มันคือการท้าทายอธิปไตยของชาติอย่างโจ่งแจ้งที่สุดครับ และปฏิกิริยาที่ตอบกลับไป มันก็ไม่ใช่เสียงจากกระทรวงการต่างประเทศของไทย ไม่ใช่คำสั่งจากกองทัพไทย แต่เป็นเสียงจากหัวใจของประชาชนคนไทย ซึ่งมีภาพของพี่น้องไทยจากทั่วทุกสารทิศ แม้กระทั่งเจ๊เอ๋สระบุรีที่เดินทางมาด้วยความเจ็บแค้น ก็ได้มารวมตัวกันบุกไปยังแนวรั้วลวดหนาม และไม่ใช่เพื่อสร้างความรุนแรงนะครับ แต่เพื่อยืนยันด้วยชีวิตและจิตวิญญาณว่านี่คือผืนแผ่นดินไทยครับ
โอ้พี่พี่ก็คือหนึ่งเลยอ่ะพี่คนไทยพี่คนไทยใครจะพูดยังไงพี่ไม่สนใจหรอกใครจะมาด่ามาว่าอะไรอ่ะพี่ไม่ได้สนใจแต่พี่คนไทยแม้แต่ตรงนี้ไม่ใช่บ้านพี่แต่พี่น้องคนไทยประชาชนน่ะที่สูญเสียผืนแผ่นดินเพื่อสละไอ้พวกมึงเข้ามาทำมาหาแดกพักอาศัยในยามที่พวกมึงโดนอะไรกันมาแล้วทำไมวันนี้มึงถึงจะบอกเป็นของมึงเป็นของมึงกูไม่ได้ว่ามึงพูดอะไรแล้วแต่แต่มึงมาลื้อลวดหนามในผืนแผ่นดินไทยพี่อะเจ็บตรงที่ว่า ลื้อลวดหนามแผ่นดินไทย หน้าหน้าทหารไทยชี้หน้าด่าทหารไทยพี่ถามฝั่งไทยอะทำอะไรไปบ้าง พี่อยากถามแค่นี้ฝั่งไทยอะทำอะไรไปบ้างไม่เคยออกมาปกป้องทหารไทยพี่น้องประชาชนเลย นี่คือสิ่งหนึ่งที่พี่ออกมาพี่รู้สึกว่ามันเจ็บหัวใจออกมาทำไมต้องน้ำตาคลอมึงไม่ได้อยู่ตรงนี้ไงมึงไม่ได้อยู่จุดนี้มึงไม่ได้เหมือนชาวบ้านผู้เสียผลประโยชน์พวกมึงคือได้ผลประโยชน์
ภาพธงชาติไทยที่โบกสะบัดพรึบพรับ เสียงเพลงชาติไทยที่ดังกึกก้องไปทั่วแนวบริเวณชายแดน และเสียงร้องตะโกนชัยโย มันคือพลังบริสุทธิ์ที่ทรงพลานุภาพยิ่งกว่าอาวุธใดๆ มันคือคำประกาศจากเจ้าของแผ่นดินตัวจริง คำพูดที่พรั่งพรูออกมาจากชาวบ้านด้วยความอัดอั้นตันใจ ว่าคนฝั่งกัมพูชามาทำร้ายทหารไทย มาทำลายรั้วลวดหนามของเราก่อน หรือคำด่าทออย่างดุเดือดว่า พวกเนรคุณออกไป และประโยคที่กระแทกใจที่สุดนั้นก็คือ ประชาชนไทยพร้อมสู้ไม่กลัวตายครับ ซึ่งนี่แหละครับ มันคือจุดเชื่อมต่อระหว่างกริพเพนบนท้องฟ้ากับประชาชนบนผืนดิน เครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงที่จัดหามาด้วยงบประมาณมหาศาล จะไร้ความหมายโดยสิ้นเชิงนะครับ ถ้าปราศจากเจตจำนงในการป้องกันชาติของประชาชน ซึ่งในวันนี้คนไทยได้แสดงให้โลกได้เห็นแล้วว่า เจตจำนงของเรานั้นมันแข็งแกร่งมากเพียงใด กองทัพมีหน้าที่ปกป้องแนวหน้า ส่วนประชาชนคือปราการด่านสุดท้ายที่ไม่มีวันแตกพ่ายครับ พยัคฆ์ติดปีก เสียงคำรามที่ต้องรับฟัง ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้นะนะครับมันสอนให้เรารู้ว่าเสียงโวยวายที่พยายามด้อยค่าเรานั้นมันเป็นเพียงเสียงรบกวนที่ต้องปล่อยให้ผ่านไป แต่สัญญาณที่แท้จริงซึ่งเราและเพื่อนบ้านต้องรับฟังให้ชัดนั้นมันมาจากสามทิศทางครับ นั่นก็คือข้อแรกจากสวีเดนกฎหมายระหว่างประเทศ ไทยมีสิทธิอันชอบธรรมในการป้องกันตนเอง ข้อที่สองก็คือมาจากซาบซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ซึ่งไทยได้รับเครื่องมือที่ดีที่สุดสำหรับการป้องปราม และข้อที่สามก็คือจากคนไทยที่บ้านหนองจานคือเจตจำนงแห่งชาติเราพร้อมสู้เพื่อทุกตารางนิ้วของผืนแผ่นดินนี้ การลงนามจัดหากริพเพน อี เอฟ มันไม่ใช่แค่การช้อปปิ้งอาวุธเท่านั้นแต่มันคือการตอกหมุดหมายแห่งอำนาจอธิปไตย มันคือการส่งสารที่ชัดเจนที่สุดไปยังทุกคนว่า อธิปไตยของชาติไทยมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาต่อรองหรือร้องขอความเห็นใจครับ มันคือสิ่งที่ต้องปกป้องด้วยทุกสิ่งที่เรามี คือตั้งแต่กฎหมายระหว่างประเทศเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดไปจนถึงหัวใจของคนไทยทุกคนครับ ซึ่งเสียงคำรามของฝูงกริพเพนฝูงใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ มันจึงไม่ใช่แค่เสียงของเครื่องยนต์ไอพ่นอีกต่อไป แต่มันคือเสียงสะท้อนแห่งศักดิ์ศรีคือเสียงคำรามของพยัคฆ์ที่พร้อมจะปกป้องอาณาเขตของตน เป็นเสียงที่ใครก็ตามที่คิดจะลองดีจะต้องเงี่ยหูฟังด้วยความหวาดกลัวที่สุดในชีวิตของมันครับ แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะสนับสนุน Lao Hai Fang ก็สามารถทำได้โดยผ่านปุ่ม Super Chat หรือสมัครเป็นสมาชิกก็ได้เช่นกันครับก็เพื่อว่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป หรือถ้าไม่สะดวกทั้งสองวิธีนั้นก็สามารถสนับสนุน Lao Hai Fang ผ่านหน้าบัญชีธนาคารที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอในตอนนี้ก็ได้เช่นกันครับ เมื่อฟังจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมในนาม Lao Hai Fang ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งดวงพระวิญญาณของพระบรมกษัตราธิราชแห่งสยามประเทศโปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทองและมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ